ทสกนิเทศ หกร้อยหกสิบเอ็ด รูปที่เรียกว่าจักขุนทรีย์นั้นเป็นไฉน จักษุใดเป็นปสาทรูป อาศัยมหาภูตรูปสี่ ละถึงนี้เรียกว่าจักษุบ้าง ละถึงบ้านว่างบ้าง รูปทั้งนี้เรียกว่าจักขุนทรีย์ รูปที่เรียกว่าโสตินทรีย์ละถึงที่เรียกว่าคานินทรีย์ละถึง ที่เรียกว่าชิวหินทรีย์ละถึง ที่เรียกว่ากายินทรีย์ละถึง ที่เรียกว่าอิตถินทรีย์ละถึง ที่เรียกว่าปุริสินทรีย์ละถึง ที่เรียกว่าชีวิตินทรีย์นั้นเป็นไฉน อายุความดำรงอยู่ ความเป็นไปอยู่ กิริยาที่เป็นไปอยู่ อาการที่สืบเนื่องกันอยู่ ความดำเนินไปอยู่ ความหล่อเลี้ยงอยู่ ชีวิต อินทรีย์คือชีวิตแห่งรูปธรรมนั้นๆอันใด รูปทั้งนี้เรียกว่าชีวิตินทรีย์ รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่เป็นสัพปติฆะนั้นเป็นไฉน รูปายตนะละถึงโผฏฐัพพายตนะ รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่เป็นสัพปติฆะ รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่เป็นอปปติฆะนั้นเป็นไฉน กายวิญญัตละถึงกับพลิงการาหาร รูปทั้งนี้เรียกว่า รูปไม่เป็นอินทรีย์ที่เป็นอปปติฆะ สงเคราะห์รูปหมวดละสิบอย่างนี้